ขอต้อนรับสู่ Digital Marketing Nerd Podcast by The Flight 19
สวัสดีครับ พบกับ Digital Marketing Nerd Podcast EP ที่ 77 โอ้ 77 แล้ว
ครับพี่เบิ้ล
ครับ อยู่กับผมเบิ้ลณรงค์ยศและ The Flight 19 Agency แล้วก็กรอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
วันนี้นะมีเรื่องหนักๆหน่อย เหตุมาจากว่ามีคนรู้จักเนอะ
ครับ
โดนแฮ็ก Facebook ครับก่อน
อืม
แล้วก็เป็น Facebook ที่ผูกกับ บัญชีลงโฆษณาของ Facebook
ครับ
นั่นหมายถึงว่าสามารถสั่งซื้อโฆษณาได้
อ๋อ
ซึ่งเคสเนี้ย
ครับ
โดนแฮ็กนะครับ แล้วก็แฮ็กโดยแฮกเกอร์เวียดนาม
โอ้โห
แล้วก็โดนขโมยใช้บัญชีลงโฆษณาเนี่ยฮะสั่งซื้อโฆษณาไปเป็นจำนวนเงินทั้งหมด
ครับ เท่าไหร่ครับเยอะไหมครับพี่
เกือบ2ล้านบาท
โอ้โห ใจหายใจหายเหมือนกันนะพี่นะ
2 ล้านบาทนี่ ในระยะเวลาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
กี่วันครับ
4 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง โหดมาก
โหดมากครับโหดมาก
นะฮะถ้าเป็นเรานี่คือมีอีเมลแจ้งว่า
ไปซื้อโค้ช
บัญชีของคุณ
เออ
ได้ถูกหักเงินไปแล้วนะครับ
เออ
เป็นจำนวนเงิน 1,900,000 กว่าบาทนี่ช็อกเลยนะ
ช็อกพี่แบบ
แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆมันก็จากที่ทราบข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
ก็โดนกันหลายคนเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็โดนจากแฮกเกอร์เวียดนามนี่แหละค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยวันนี้เลยอยากจะพูดคุยเรื่องนี้อีกมาแชร์กันว่าวิธีการป้องกัน
ถูกครับ
แล้วก็วิธีการรับมือถ้าเกิดว่าโดนแฮกจริงๆเนี่ย
ต้องทำยังไง
จะทำยังไงใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เคยพูดไว้ใน EP ที่18นะฮะ
ครับ
ทั้งหมดนะฮะตอนนั้นเล่าไว้ว่ามี7ข้อนะฮะ
อืม
หัวข้อคือ7ข้อควรรู้นะฮะไม่โดนแฮกสำหรับแอดมินเพจ Facebook
ก็ย้อนกลับไปฟังกันได้
EP 18เนาะแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะพูดเรื่องหัวข้อให้ฟังคร่าวๆแต่ถ้าอยากฟัง
ครับ ครับผม
detail แต่ละข้อเนี่ยอาจจะลองไปฟัง EP 18ดู
ครับ
เนาะแต่ว่าวันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะจาก7ข้อนี้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยนะจากเคสล่าสุดที่เห็นมา
ครับ ครับ ผมว่าการถูกโดนแฮกกับพี่เบิ้ล
ครับ
หลายๆคนเพื่อนเนี่ยก็เคยโดนพี่ แฮก Facebook ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน
แต่ไม่ได้มีผูกบัญชีซื้อโฆษณาใช่ไหม
ใช่ไม่ได้มีผูกไว้
แต่แค่นั้นเราก็เดือดร้อนแล้วนะ
ถูกครับ
ใช่ไหม
อยู่ดีๆมีคนทักแบบอะไร คือแบบ add มั่วไปหมดอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่สบายใจละ
แล้วอย่างมีเคสแบบโดนแฮ็กไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
ส่ง message ไปหาเพื่อนเราก็มีแบบขอยืมเงินน่ะเนาะที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆ
เออเออ ใช่คือผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและน่ากลัว
ใช่
ก็เลยต้องมาป้องกันกันไว้
ถูกฮะโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะถ้าเกิดเราใช้
นิดนึง ครับ
Facebook ในการทำธุรกิจเนี่ยฮะโดยเฉพาะการผูกบัญชีไว้กับบัญชีที่ลงโฆษณาเนี่ยฮะ
ครับ อืมอืมอืม
ก็มันจะมีการตัดเงิน2แบบเนาะแบบแรกคือก็แบบตัดด้วยบัตรเครดิต
ครับ อืม
แบบที่2คือแบบวาง invoice นะฮะหรือว่าโอนเงินให้กับทาง
อืม
Facebook
ครับ
ซึ่งแบบที่2เนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่า บัญชีที่ซื้อโฆษณาเนี่ยจำนวนเงินต่อเดือนเนี่ยเยอะหน่อย
อ๋
Facebook เขาถึงจะยอมเปิด
อ แบบที่สองให้
วิธีการจ่ายเงินแบบนี้ให้ใช่ต้องเป็น
อืม
agency partner กับ Facebook ก่อนนั่นแหละ
อ๋
นะฮะก็จริงๆอย่างเคสที่2เนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกเพจจะเปิดเขาเรียกเปิดไลน์เครดิตกับ
อ
Facebook ได้
ครับผม
นะครับอ่ะ นะฮะทีนี้ก็เดี๋ยว ย้อนเล่าให้ฟังนิดนึงที่เล่าไปใน
ครับ
EP 18นะว่าป้องกันยังไงไม่ให้โดนแฮ็กเนาะแล้วเดี๋ยวมีเพิ่มเติมจาก7ข้อนั้นนะฮะ
อืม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  ครับ ได้เลยครับ
ข้อแรกก็คือ กำจัดสิทธิ์แอดมินนะคือจำนวนแอดมินอย่าให้เยอะ
อืม
หมายถึงว่าอย่าให้เยอะแล้วแต่มันจะมีเลเวลของแอดมินเนาะ
ครับ
ก็ควรจำกัดสิทธิ์ว่าใครจะอยู่เลเวลไหนบางคนก็
อืม
เป็นแอดมินคือทำได้ทุกอย่างบางคนคือแค่เขียนคอนเทนต์
ครับ อืม
หรือบางคนแค่เป็น advertiser อะไรแบบนี้นะฮะ
อืมครับ
ข้อ 2คือ เอาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยออกเช่นคนไหนลาออกไปแล้วก็เอาออกจากแอดมินด้วยอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยก็คือป้องกันว่าคือไม่ได้คิดว่าคนที่ออกไปจะกลับมาทำอะไรไม่ดีหรอกแต่ว่าเขาอาจจะโดนแฮ็กแล้วเราอาจจะไม่รู้ไงเพราะอาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่า ครับผม
นะฮะข้อ3ก็พยายามอย่าใช้แอดมินกลางหมายถึงว่าสร้างเขาขึ้นมาอันนึงแล้วก็ มาใช้ร่วมกันอะทำไมถึงไม่ให้ใช้นี้ก็เดี๋ยวลองไปฟัง EP 18 แล้วกันเดี๋ยวเล่าจะนานนะ
โอเค ได้ครับ
ก็ข้อ4ก็เปลี่ยน password บ่อยๆ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง basic แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกัน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะ Facebook นะฮะพวกอีเมลพวก e-banking ต่างๆเนี่ยจริงๆก็ควรเปลี่ยนบ่อยๆเนาะ
ครับ อ่าครับ
ข้อ5ตรวจสอบนะฮะว่าเวลาที่ เราได้รับอีเมลนะฮะหรือการส่ง message เข้ามาเนี่ยเราบอกว่าเป็นตัวแทนจาก Facebook ก็ขอให้ recheck อีกทีว่ามันเป็นตัวแทนจาก Facebook จริงๆนะฮะ
เออ
วิธี recheck อะไรก็ไปฟังที่ EP 18 เนาะ
ครับผม
นะครับข้อ6ครับนะฮะ ตรวจ เหมือนกันกับข้อ5ก็คือแต่ข้อ6เนี่ยคือตรวจสอบทุกครั้งถ้าเกิดต้องใส่ username และ password ใหม่
โอ้
บางทีมันจะถูกเราถูกหลอกให้ไปเข้าหน้า landing page อะไรที่มันทำให้คล้าย Facebook
อืม
แล้วเราไปไม่ทันดูดีๆไปใส่
กรอก
username password ก็เสร็จเลยนะฮะ
ครบเลย
ใช่ข้อ 7 นะข้อสุดท้ายก็ดูเรื่องของ
ครับผม
business integration ที่ผูกกับบัญชีของเรา
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันลองไปฟัง EP 18 แล้วกันนะมันจะยาวนิดนึง
ครับผม
ทีนี้นะฮะเพิ่มเติมนะฮะ จากเคสที่เมื่อกี้เล่าเมื่อขั้นต้นนะฮะมีคนรู้จักเนี่ยโดนไปเกือบ2ล้านบาท
โหด จัดๆเลยพี่โอ้โห
โหดมาก โหดมากก็
ครับ
จะเลยจะมาเล่าว่ามันเคสนั้นนะเกิดจากอะไรแล้วก็จะป้องกันยังไงเพิ่มเติมนะก็อย่างเคสเนี้ยที่บอกก็
อืม
เขาโดนตอนที่เขาไป เที่ยวต่างจังหวัด
อืม
โหดมากแล้วก็โดนวันอาทิตย์ด้วย
ครับผม
ก็ข้อหนึ่งก็คือพอไปเที่ยวมันก็ไม่ได้เช็คอีเมลไม่ได้เช็คงานนะ
ครับผม
ทีนี้กว่าจะรู้ตัวว่าโดนแฮ็กเนี่ยก็อย่างที่บอกคือโดนไปแล้วเกือบ2ล้านบาท
ภายใน4 ชั่วโมงใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่า
อืมอืม
จากที่ข้อมูลที่ทราบก็คือไอ้แฮกเกอร์มันตั้ง
ครับ
ad เนี่ยมันตั้งแบบให้ใช้เงิน5ล้านกว่า6ล้านภายใน1วัน
โห
มันก็ระบบมันก็รีบ run เงินให้หมดถูกไหม
โอ้โหนั่นหมายความว่าถ้าเราหยุดไม่ทันมันก็จะเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ก็รู้ตัวที่ตอนที่ประมาณเกือบ2ล้าน
อ๋อ ครับผม
ก็สั่งหยุด ad ไปถูกไหมฮะแล้วก็
อืมอืม
จากเคสเนี้ยที่โดนอย่างที่บอกคือเขาโดนตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็เขาไปรีสอร์ทที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ อืม
นะฮะไม่ต้องระบุแล้วกันเนาะ
ครับผมไม่ดีกว่าครับพี่เบิร์นเออ
เป็นรีสอร์ทที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็รีสอร์ทเนี่ยก็มี Wi-Fi ให้ใช้
อืม
ซึ่งเอาจริงนะถ้าตามหลักแล้วอ่ะ Wi-Fi ที่เปิดให้ใช้ฟรีเนี่ย
ครับ
ยิ่งถ้ามันมีจำนวนคนเข้าเยอะมากๆโดยเฉพาะถ้าเป็นรีสอร์ทใหญ่มากๆมีระดับแบบหลายร้อยคนเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะ ไม่ปลอดภัยได้
อืม
บางทีถ้าเป็นโรงแรมเล็กๆบูติกก็ไม่ค่อยเป็นไรแต่พอเป็นสเกลใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
อืม อ๋อ
มันก็อาจจะมีคนไม่ดีนะฮะ
อืมอันนี้ก็เป็น
อยู่ในรีสอร์ทนั้นเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างใช่ไหมพี่ที่เราควรจะระวังตัวไว้อืม
ใช่ก็ข้อนี้ก็คือว่าเวลาเข้า Wi-Fi เนี่ยฮะก็ให้ระมัดระวังนิดนึง
ครับ ครับ
นะฮะ บางทีอย่างที่บอกคือพวกแฮกเกอร์พวกนี้เขาก็มันเก่งแหละมันถึงจะเป็นแฮกเกอร์ได้
ถูกพี่
ฉะนั้นเขาก็มีวิธีที่การที่จะ
เข้าไปอยู่แล้ว
แฮกเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว
ใช่
อย่างเคสเนี่ยคือเจ้าตัวก็ไม่รู้ตัวจริงๆแต่ว่า
ครับ
ก็คือคนที่ไปด้วยนะฮะก็เป็นแอดมิน
อืม
เหมือนกันนะของเพจนี้นะฮะที่ผูกบัญชีไว้
ครับ เขาก็ไปใช้ Wi-Fi อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช้ Wi-Fi
อ๋อ
ใช่แต่จริงๆก็ จากข้อมูลที่ทราบคือ ตอนกลางคืนเขาก็เหมือนโดนเด้งออกจาก Facebook แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรคือเข้าใจว่าก็ใส่
อืม
username password ใหม่อะไรอย่างนี้
ครับครับ
แต่ก็โดนอยู่ดีก็เคสก็คือมันก็คือคิดว่าคงโดนจากที่นี่แหละเด้งออกมา
อืม ครับ
จาก account ตัวเองมันก็ต้องสงสัยละแล้วก็เขาก็ไม่สามารถเข้า account ตัวเองได้แต่ตอนนั้นเกิดขึ้นตอนกลางคืนก็เลยไม่อะไรก็นอนไปใช่ปะ
อืม ครับ
ก็หลับไปอะไรเงี้ยพอรุ่งเช้ามานะฮะก็ยังไม่ได้สนใจอะไรกินข้าวนู่นนี่ตอนใกล้จะกลับแล้วถึงจะแบบมาเช็คอีเมลนิดนึงแล้วถึงเห็นว่าเฮ้ยมันมีอีเมลแจ้งมาว่า
อืม มีอีเมล
ad นี้ run แล้วนะใช้เงินไปเท่านั้นเท่านี้อะไรแบบนี้
อ๋อซึ่ง
พอย้อนไปดูก็เอาโดนไป
อืมอืม <chuckles>
เกือบ2ล้านบัญชีที่เป็นบัญชีโฆษณากับบัญชีที่เป็นเพจนะฮะจริงๆมันถูกแยกกันอยู่แต่มันจะผูกกันได้
ครับ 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 อ
หมายถึงว่า
ืม
ad account นี้จะให้ไปซื้อ โฆษณาให้เพจไหน
ครับครับ
อย่างเคสนี้สมมติว่าเป็นเพจของแบรนด์ A ใช่ไหม
ครับผม
ไอ ad account เนี่ยมันซื้อ โฆษณาให้แบรนด์ A เพจแบรนด์ A ได้
อืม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 
แต่ ad account เนี่ยก็สามารถไปซื้อ โฆษณาให้เพจของแบรนด์ X ได้เหมือนกันซึ่งอย่างเคสเนี่ยคือพอเขาโดนแฮ็กปุ๊บเนี่ยไอ
อ๋อ
ad account เนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ไป add เชื่อมกับไอแบรนด์ใหม่ของชาวเวียดนามเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ ถูกเอาไปสั่งซื้อโฆษณาและที่สำคัญคือเจ้าของบัญชีอ่ะ
ครับ อืม
คือเข้าบัญชีตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
ก็โดนคือก็จะเข้า โดนเตะออกอ่ะก็เช็คไม่ได้ฉะนั้นคนที่เช็คก็คือเป็นคนที่เป็นแอดมินอีกคนหนึ่งคือโชคดีว่าแอดมินคนนี้ยังไม่ถูกเตะออก
อืม ครับ
ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เนี่ยฮะก็ ถึงรู้ว่าโดนแฮ็ก
อืม
งั้นข้อแรกก็คือนะฮะเพิ่มเติมจาก7ข้อเมื่อกี้ก็คือว่าพยายามหลีกเลี่ยงการเข้า
ได้เลยครับ
Wi-Fi ที่ดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัย
ครับผม
คือถ้าจะต้อง มีบัญชีที่ผูกกับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงิน
ครับ
นะฮะหรือแม้กระทั่งใช้พวก e-banking ใช้อีเมลอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายาม เป็นไปได้ก็ไม่ต้องเข้า Wi-Fi เลย
ใช้ของตัวเองดีกว่า
ใช้สัญญาณมือถือนะอันนั้นใช้
4G อะไรของตัวเองไป
4G นะปลอดภัยกว่า
ครับผม
นะครับ อ่ะนี่ก็ข้อแรก
ครับ
ข้อที่2ครับเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ที่ใช้ Facebook account ก็ไม่ค่อยทำกันเหมือนกัน
ครับ
ก่อนรู้จัก two factor authentication เป็นวิธีการในการล็อกอิน Facebook โดยที่ต้องยืนยัน 2 ขั้น
อืม
ก็คืออย่างเคสเนี้ยนะครับ มันจะให้เราใส่มือถือเบอร์มือถือเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยมีการล็อกอินจากสถานที่ที่ปกติแล้วเราไม่ได้เข้าบ่อยๆสมมติอย่างก่อนปกติเข้า
ครับ
Facebook ที่หลักๆ ก็จะเข้าที่บ้านคือที่ทำงานใช่ไหมด้วย
ครับ
location ก็เป็นกรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็แยกตามเขตอีกคือ
อืมอืม
Facebook ก็จะรู้แหละว่ามันอยู่เขตไหนยังไงทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเห็นแล้วว่ามันมีคนพยายามจะล็อกอินจากเวียดนามสมมติ
ครับผม อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมันก็จะส่งเขาเรียกว่ามันจะส่งข้อความมาให้เราก่อน
ครับ
นะให้เรา approve ว่า เอ้ย you ต้องการจะล็อกอิน
อืม
จากเวียดนามใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่ละ มันเป็นแฮกเกอร์ละ มันก็จะส่งเขาเรียกว่าส่งโค้ด
อ๋อ ครับ
มาที่มือถือของเรา เพื่อจะเหมือนก็
อ๋อ
double check อ่ะ
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่อะถ้าไม่โชคร้ายจริงๆนะก็คือไม่ได้โดนแฮ็กทั้ง
ครับ
Facebook Account แล้วก็ไม่โดนแฮ็กทั้งเบอร์มือถือถูกไหม
อ่าถูกต้อง
ถ้าเรามือถือยังอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
นะครับ เวลาที่มันมีแฮกเกอร์แฮ็ก Facebook เรา
ครับ
แล้วระบบที่เราตั้งไว้ที่เป็น two factor authentication เนี่ย
ครับ
มันส่ง SMS ไปยืนยันว่าถ้าเกิดอยากจะล็อกอินเนี่ย
อืม
ต้องใส่โค้ดที่ส่งมาให้ใน SMS
ที่อยู่ในมือถือของเรานี่แหละ
ใช่
อืมอืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามือถือเราไม่โดนแฮ็กไปด้วยอ่ะ
ครับ
แน่นอนว่ามันก็จะปลอดภัยระดับหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ ก็คือเรื่องของการใช้ two factor authentication จริงๆ วิธีการ set up ไม่ยากเลยนะครับ
อืม
set up ในมือถือก็ได้นะฮะจริงๆ
อืม
ก็เข้าไปตรง setting ของเราในโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะฮะ แต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดให้ง่ายหน่อยนะฮะจากถ้าฟังพอดแคสต์นี้มันอาจจะงงนิดนึงใช่ไหม
ครับครับ
งั้นวิธีที่ง่ายสุดถ้าจากการฟังเนี่ยนะวิธีการทำก็คือไปที่
ครับ อ่าฮะ
facebook.com/ นะฮะ settings มี s ด้วยนะครับ
ครับ
s ตรงท้ายนะฮะ
ครับผม
แต่ล็อกอิน Facebook เราก่อนนะ
ครับ
แล้วเข้าเนี่ยที่บอก facebook.com/settings นะฮะ
ครับ
เข้าไปมันจะมีนะครับให้เลือกนะฮะนะครับ เรื่องของ two factor authentication นะฮะก
ครับ
ด on นะกดว่า accept on ถ้าเกิดคนยังไม่เคยเซตมันก็จะให้ใส่เบอร์มือถืออะไรก็ว่าไป
อืม
นะฮะก็นี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเผื่อว่าเราโดนแฮ็กเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า
มีการ double check เหมือนกัน
ใช่ double check นะฮะก็จะเป็น
ครับผม
2 ข้อนี้ที่เพิ่มเข้ามานะที่จะป้องกันไม่ให้Facebook
โอเค
ของเราโดนแฮ็ก Facebook Account ของเราโดนแฮ็กโดยเฉพาะ Facebook Account ที่ผูกกับบัญชีลงโฆษณา
โอ้
เนาะ
ผมว่าตอนเสียเนี่ยเราเสียกันเยอะครับพี่เบิร์นหมายถึงว่า
หนักเลย
ถ้าสมมติเกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งอ่ะมันแบบ มันไม่น่าจะน้อยๆอ่ะมันน่าจะแบบแต่แบบถ้าทำสองสามข้อหกเจ็ดข้ออะไรเงี้ยมันช่วยได้อ่ะผมว่า
ใช่ ช่วยป้องกันระดับหนึ่ง
ใช่ผมว่าเราก็ควรจะทำ
จริงๆ ถ้าเนาะเป็นเราก็ใจหายอะ่ะบอกว่าเงินถูกใช้ไป
อืมอืมอืม
ล้านกว่าบาท2 ล้านอะไรเงี้ย
มัน มัน
จะเอาที่ไหนไปจ่าย Facebook ใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยพี่เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทีนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วทำยังไงแน่นอนอันดับแรกก็
อืม ครับ ครับ
ต้องรีบปิด ad
อืม
นะครับ ปิด ad ก่อนนะ
สั่ง ครับผม
ปิดแต่อย่าเพิ่งลบคือไม่ใช่ว่าลบหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ข้อมูลนี้ไปอ้างอิงกับ
อืม
Facebook
อ่า
ฉะนั้น ให้ปิด ad ปิดแคมเปญปิดไอ้ตรงบนสุดอะฮะ
ครับผม
ให้ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในมันไม่ run ไปด้วย
อืม
ทีนี้ไอ้กลับไปที่เคสเมื่อกี้ที่บอก
ครับ
ที่โดนไปเกือบ2ล้านเนี่ย
ครับผม
เขาสร้างหลายแคมเปญก็จริงหนึ่งในหนึ่งแคมเปญเนี่ยฮะมี ad set อีกเป็นร้อยเลยนะ
โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิดคือ300 400เลยนะไปไล่ปิดทีละอันนี่ก็หมดเวลาแล้วอ่ะอ้วกเลยอ่ะ
แล้วทำได้ไหมพี่หมายถึงว่าต้องทำยังไงที่จะปิดทั้งหมดได้ครับ
ก็ต้องไปปิดข้างบนสุดฮะปิดตรงแคมเปญ
อ๋อโอ้
ปิดตรงแคมเปญหรือ disable ad account นั้นไปก่อนก็ได้
ครับผม
ปิด ad account นั้นไปก่อน
อืมอืมอืม
แต่ปิดแคมเปญก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาข้อมูลนี้ไปอ้างอิงคุยกับ Facebook
อืม
ข้อแรกก็คือรีบปิดแคมเปญก่อนนะ
ครับผม
คือหยุดเลือดไหลก่อนอย่าให้มันไหลต่อ
เออเดี๋ยวมันยาวครับ
นะฮะ ข้อ 2ก็คือต้องรีบติดต่อ Facebook
ครับ
นะก็ Facebook ก็จะมีช่องทางให้ทั้งแชททั้งส่งข้อความไปหา
อืม ครับ
นะฮะลองไป search ได้ก็ติดต่อ Facebook จริงหาไม่ยากสำหรับคนที่ลงโฆษณาด้วยเนี่ย
ครับ
นะฮะก็ติดต่อไปแล้วก็รีบแจ้งว่า Facebook เราโดนแฮ็กนะฮะแล้วก็แจ้งไปว่า
อืม
ad account ไหน
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งข้อมูลกลับมาแล้วก็จะถามเราเพิ่มเติม
อืม อืม
เนาะเพื่อ recheck ว่าใช่หรือไม่ยังไงทีนี้โดยปกติแล้วนะฮะถ้าเคสถ้าเกิดว่าใช้ credit card อาจจะต้องติดต่อบริษัทหรือแบงค์ที่ออก credit card ด้วยแจ้งเขานิดนึงว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะให้ทางแบงค์
อืม
ระงับการจ่ายหรืออะไรยังไงก่อนนะฮะแต่ถ้าเป็นเคสที่เป็น
ครับผม
agency partner กับ Facebook เนี่ยฮะก็ต้องพยายามติดต่อคนที่เป็น manager ที่ดูแลเราก่อนนะฮะให้เขาช่วยประสานงานให้
ครับ อือฮึๆ
นะฮะ นะครับก็ เคสนี้จริงๆถ้าเกิดว่าทาง Facebook เขา proof ได้ว่าเราโดนแฮ็กจริงๆนะเขาก็จะเรียกว่าเขาจะไม่เก็บเงินเราส่วนนี้เขาจะมีวิธีในการที่จะ
อืม อ๋อ เช็ค
waive ส่วนนี้ให้นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาจะต้องเช็คก่อน
อืมๆๆ ครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับก่อนเป็นไงฟังแล้ว
ครับ ผมว่าจริงๆโลกโซเชียลนะพี่มันก็มีความเหมือนกับ มันสะดวกสบายมันเข้าถึงเยอะมันนู่นนี่นั่นแต่มันก็มีอันตรายจากคนที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยที่แบบจะพยายามเข้ามาใช้ผลประโยชน์จากเราอยู่
ถูกต้อง
ด้วยความประมาทเลินเล่อหรือความอะไรของเราสักอย่างแหละที่เขาแบบหาช่องโหว่อยู่
ใช่
ว่าเขาจะเข้ามาใช้อะไรเงี้ยคือเราอยู่ในนั้นน่ะเราก็ต้องระวังตัวด้วย
ครับ เมื่อกี้ก่อนพูดถึงผลประโยชน์ต้องการหาผลประโยชน์จากเราเนี้ยก็
อืม ครับ
จริงเลยเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึง
ได้เลยครับ
ก็คือนอกจากที่ว่าจะโดนแฮ็กเอาบัญชีโฆษณาเราไปซื้อใช่ไหม
อืม ครับ
อย่างเคสของบิเกที่เล่าให้ฟังโดนแฮ็กโดยแฮกเกอร์เวียดนามเนี่ย
อืม
รู้ไหมว่าเขาทำยังไงคือเขา ตั้ง ad campaign เพื่อจะขายของเกี่ยวกับเช่นนะ
ครับ
ช่วยเหลือเรื่องของโลกร้อน
อ้อ
เออ ขายอะไรที่ขายเสื้อหรือขายของอะไรที่มันเกี่ยวกับทำดีๆเพื่อสังคมอะ
จริงเหรอพี่
แล้วก็ยิงโฆษณาไปพวกแบบฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปในซื้อเป็นขายเสื้อนะเสื้อก็เป็นรูปเต่าเหมือน
เออเออ ครับครับ
save ช่วยกัน save เต่าเห
อ่าฮะ
มือนซื้อ
อ่าฮะ
เสื้อตัวนี้จะช่วยแบบ เอาเงินที่ได้จากการขายเสื้อเนี่ย
อ่าฮะ
ไปช่วยเหมือนพัฒนาพวกประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ในการที่จะ
อืม
ป้องกันเรื่องขยะในทะเลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเขาก็จะหาผลประโยชน์จากคนที่ก็จะใจอ่อนกับเรื่องพวกนี้ไง
อ๋อ ซึ่งนั่นแปลว่าเขาไม่ได้ขายจริงๆถูกต้องไหมครับพี่
เขาขายจริงอะแต่ไม่รู้ว่าส่งสินค้าจริงป่ะนะแต่ว่า
อ๋อเขาขายจริงๆอ่าใช่ผมกำลังจะบอกเลยว่าแบบอาจจะไม่ส่งจริงแล้วโอนมาแล้วก็จบ
เออ เออใช่ใช่น่าจะเป็นลักษณะนั้นน่าจะเป็นแบบให้โอนเงินไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้ของคิดว่าคงไม่ได้ของแหละถ้าเป็นเคสอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า เออ ผมว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาอ่ะคือแบบคนที่แบบ รักโลก
ใช่ใช่
ฝั่งนู้น
เออ
แล้วก็แบบอุ๊ยเห็นแล้วแบบเห็น ad แล้วไง
เออเออเออเห็นแล้วก็แบบเอออยากรีบอุดหนุนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็อย่างเคสที่เมื่อกี้บอกคือ
โอนเลย อ่าอ่าอ่า ครับ
อย่างเคสว่าเวลาเราโดนแฮ็ก Facebook ที่เราเห็นข่าวบ่อยๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็โดนแบบทักไปหาเพื่อนแบบเอ้ยเดือดร้อนต้องขอยืมเงินด่วนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออมันคือการหาผลประโยชน์ จากคนที่อยากจะทำอะไรดีๆให้คนอื่นเออพูดง่าย
จริงๆมันก็เจ้าตัวเขาอาจจะไม่รู้อะไรด้วยซ้ำ
ๆใช่อย่างเงี้ยก็
แล้วก็เหมือนกับเออมีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้ก็คือโดนหมด
ใช่โหดร้ายมากเนอะ
อืมผมว่า นั่นแหละฮะคือยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันต่อไปครับพี่เบิร์ด
อืมครับ
วิธีที่ทำได้ก็คือต้องนั่นแหละ
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเองไป
ก็หาข้อมูลนะฮะว่าจะปกป้องตัวเองยังไง
ถูกครับ
นะฮะตัวอย่างก็ฟังพอดแคสต์นี้แหละจะได้รู้
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนมันจะเกิดขึ้นกับเรา
<laughs> ใช่ครับ
วันนี้เพื่อนเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเขาเอากลับมาได้แต่วันหนึ่งถ้ามันเป็นเราเนี่ยมัน โอ้มัน
เป็นเรานี่เครียดเลยอ่ะ
ไม่สนุกเลยพี่
ใช่
ครับผม
อ่ะนะครับก็หวังว่า EP นี้น่าเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่ลงโฆษณากับ Facebook นะฮะ
ครับ
ก็ให้ระมัดระวังกันเพิ่มเติม
ครับถ้าใครอยากฟังให้ครบทุกข้อเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปฟังกันที่ EP ที่ 18 ใช่ไหมครับพี่เบิร์ด
ครับใช่
แล้วก็ฟังของ EP นี้เพิ่มเติมเข้าไปจะได้ครบทุกข้อเลย
ครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับฟังแล้วก็ขอบคุณก่อนด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เบิ้ลเช่นกันครับ
ครับแล้วพบกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม